รถสวยเข้ามาใหม่นะครับกระบะสายลุย ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ Revo สองจุดสี่ รุ่น E นะครับหน้าหล่อนะเป็นตัวใหม่ Minor Change ได้ปี สิบแปด นะครับเลขไมล์เก้าหมื่น นะคันนี้นะหน้าแบบนี้รู้เลยเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด ปรับเกียร์ smooth change สบายๆ ตัวล้อนะครับนี่ล้อและยางนะครับยางได้ของโยโกฮาม่าได้ปี ยี่สิบสาม นะครับดอกยางแน่นๆ ใช้งานต่อไปเลยนะครับ สี่ห้า ปีต้องมีนะดอกแน่นๆ เป็นข้อนิ้วนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย สี่ ประตูยกสูงนะรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมที่มาที่ไปตรวจสอบได้อย่างชัดเจนนะครับ ซื้อรถกระบะนะครับซื้อรถมือสองนะซื้อเรื่องที่ซื้อกับคนที่ดูรถเป็นซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้นะที่เพชรยนต์นะครับแล้วก็เป็กนะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายมารีวิวให้เองนะครับคันนี้รถสวยซื้อได้รีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองใครสนใจคันนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถกระบะมือสองคัดเกรด A ราคาประหยัดที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับที่เพชรยนต์นะเรามีรถมือสองนะครับให้เลือกชมเลือกใช้มากกว่า สี่ร้อย คัน และรถกระบะมีประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ คันเลยนะครับช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นกระบะยกสูงเกียร์ออโต้ใครกำลังมองหารถกระบะยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ คัดเกรด A คุณภาพดีนะครับมีทั้งรถหน่วยงานนะครับที่ปลดระวางมารถหน่วยงานคืออะไรคือรถที่เช่าใช้นะพวกหน่วยงานราชการรถบริษัทนะพวกเนี้ยข้อดีของเขาคือเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลที่มาที่ไปชัดเจนประวัติตรวจสอบได้นะครับแล้วก็จะมีรถบ้านเข้ามาบ้างนะครับช่องของผมเนี่ยจะเน้นเป็นในเรื่องของเกียร์ออโต้ยกสูงสี่ประตูอะไรประมาณนี้นะครับใช้ในบ้านในครอบครัวนะไม่ได้แบบไปเน้นใช้ขนของหนักอะไรประมาณนี้นะครับอย่างคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ กระบะยกสูงนะครับ Revo นะ สองจุดสี่ รุ่น E นะครับมีติดแครี่บอยให้แล้วนะครับไม่ต้องไปจดทะเบียนติดเองนะมีติดแครี่บอยให้แล้วคันนี้เป็นยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น ราคาพิเศษเลยคันนี้นะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก เก้าพันหกร้อย อ่ะฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์เลยลูกค้าไม่ต้องดาวน์เลยผ่อนแค่ เก้าพันหกร้อย นะใครกำลังมองหากระบะยกสูงเกียร์ออโต้มีแครี่บอยให้ครบแนะนำคันนี้เลยนะครับมาพาไปรับชมด้านหน้าตัวรถกันดีกว่านะครับหน้าหล่อแบบนี้นะครับถ้าเราเห็นสังเกตหน้าแบบนี้นะจะเป็น Revo ตัว Minor Change นะครับตัวหน้าหล่อ มันไม่ใช่ Minor Change แค่ด้านนอกนะครับด้านในก็ Minor Change ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหก สปีดแล้วถ้าเป็นหน้าเก่าอ่ะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบห้า สปีดนะอันนี้ได้หก สปีดการปรับเกียร์ smooth ขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันนะแต่เปลี่ยนในเรื่องของการ change เกียร์ให้มัน smooth ขึ้นนะครับอ่ะตัวไฟตัดหมอกนี่ไฟตัดหมอกนะครับเป็นกรอบโครเมียมนะไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกตินะเมื่อกี้ผมเช็คแล้วเป็นเราเป็นของแท้ของเดิมนะยี่ห้อไทโคอิโตะแบบนี้นะกรอบโครเมียมแบบนี้นะครับกันชนหน้านะลายรังผึ้งนะสีเดียวกับตัวรถด้วยนะตรงนี้นะครับโคมไฟ multi-reflector นะสัญลักษณ์ Hilux อะไรต่างๆอยู่อยู่ครบๆไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในตัวได้นะครับหน้าหล่อแบบนี้นี่หล่อๆเลยนะใครกำลังมองหาอยู่นะครับกระบะเกียร์ออโต้ยกสูงคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพันหกร้อย นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะใครกำลังมองหาอยู่รีบเลยนะครับ สันเหลี่ยมคมของฝากระโปรงสวยๆ นะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอน กระจกหน้าของเดิมของแท้นะครับโตโยต้านะกระจกของแท้ไม่มีหินดีดใส่อย่างแน่นอนนะครับโป่งซุ้มล้อนะครับแนบชิดสนิทกันตัวล้อนะล้อแม็กนะได้ล้อแม็กแบบนี้ นี่ได้ล้อแม็กนะของโยโกฮาม่านะครับและที่สำคัญคันนี้ได้ยางปียี่สิบสามด้วยนะใช้งานต่อยาวๆนะครับพวกดอกยางต่างๆนะครับโหเป็นข้อนิ้วนะครับใช้งานอีกนานนะ สี่ห้า ปีต้องมีนะภายในสะอาดสะอ้านนะแห้งๆนะครับไม่มีสนิมนะไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะโช้คต่างๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับพวกเนี้ยประวัติศูนย์นะที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ กรอบไฟนะครับโครเมียมนะครับพร้อมไฟเลี้ยวและกระจกพับข้างแบบไฟฟ้าโลโก้ Hilux นะครับแบบนี้นะไม่มีร่องรอยหลุดนะครับไม่มีสนิมกินนะครับสามเหลี่ยมคมของตัวประตูสวยๆเลยนะครับรับประกันรถทุกคันของเพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ นี่ล้อนะครับล้ออัลลอยนะครับได้ยางปียี่สิบสามภายในนะด้านล่างแห้งๆนะครับแห้งๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับสวยสมบูรณ์ไม่มีสนิมกินนะครับอ่ะมีติดแครี่บอยให้แล้วนะครับมีติดแครี่บอยให้แล้วการติดแครี่บอยเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราไปติดได้นะครับต้องเอ่อต้องจดทะเบียนไปติดนะครับที่ขนส่งแต่อันนี้มีให้แล้วกันชนหลังนะครับเขาถอดไปนะถอดไปเก็บงานให้นะครับก็จะมีร่องรอยถลอกเนาะถอดไปเก็บงานให้นะเดี๋ยวใส่ให้ก็สวยครบนะครับใส่ใหม่กิ้งนะครับ Hilux Revo นะหนึ่งจุด คันนี้ สองจุดสี่ นะครับขออภัย สองจุดสี่ รุ่น E มีแครี่บอยนะถ้าตัวแครี่บอยเขาจะไม่มีตัวเอ่อมีแครี่บอยจะไม่มีตัว liner ให้นะเป็นแบบนี้นะครับสามารถติดเองได้นะครับ นี่แต่ว่าให้ดูนะสันเหลี่ยมคมของตัวรถนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอนนะสปอตเมนอาร์ต่างๆเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยใครกำลังมองหานะครับกระบะมีแครี่บอยนะครับไมค์ไม่เยอะนะไมค์แค่เก้าหมื่นกว่านะรถไว้ใช้งานนะครับขับกันไปทางครอบครัวนะครับแล้วก็ขนของขนข้าวสารนะครับได้อีกสิบกระสอบแล้วอยู่ข้างหลังอีก เจ็ดแปด กระสอบนะต้องมีนะครับนี่ได้ยางโยโกฮาม่านะครับโป่งซุ้มล้อสวยๆเกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงไปกันทั้งครอบครัวต้องคันนี้นะครับ ป้ายแดงอ่ะเกือบ เก้าแสนนะตอนนี้นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์หาผม ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับมาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นี่ชึ่งเดียวติดนะครับ ชึ่งเดียวติดนะอ่ะ สตาร์ทปุ๊บก็แอร์พุ่งใส่หน้านะครับเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะครับไมล์แท้ไมล์เดิม เก้าหมื่นห้าพัน นะครับเป็นรถหน่วยงานราชการนะครับประวัติศูนย์แบบนี้ นะครับมาเดี๋ยวผมพารับชมดีกว่าภายใน ด้านข้างนะกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้าแบบนี้ นะครับมีตัวปรับนะด้านบนเป็นออโต้มีที่ดึงนะข้อดีของของตัวเอ่อตัวรีโวเนี่ยมันจะมีตัวเนี้ย ทุกอันเลยนะครับสี่อันเลยเห็นไหมครับงวงช้างที่ดึงขึ้น นะครับสี่อันเลย นะเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะแต่ขออนุญาตปิดก่อนนะครับก็ปรับแอร์ง่ายๆแบบนี้นะครับปรับแอร์ง่ายๆคอนโซลเนาะเป็นตรงนี้นะเป็น บุหนังนะครับเดินได้เดินได้ดำแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลายแบบเทาๆคมเอ่อเทาๆบอลๆแบบนี้นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้มีที่ดึงตัวขึ้นนะ ทุกประตูเลยนะทั้งสี่ประตูนะเนื่องจากเป็นตัวยกสูงนะกระจกเดิมแท้เกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดแบบนี้อัตโนมัติแบบหก speed นะปรับโหมด Eco ได้นะครับปรับโหมด Power ได้นะอยากแรงนะครับก็ Power นะแบบนี้นะเห็นไหมครับถ้าเรากด Eco นะครับหรือว่า Power ก็ได้หรือถ้าเรากดอีกทีนึงมันก็จะดับไปเป็นโหมดธรรมดานะเก๊ะข้างมีให้นะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้ที่วางแก้วน้ำใส่ของกระจุกกระจิก Power Outlet มีให้สองตัวเลยนะซ้ายขวานะใครกำลังมองหานะครับกระบะไว้ใช้งานในบ้านในครอบครัวสักคันแนะนำคันนี้นะครับนี่รับสายวางสายนะครับเป็นแบบ multifunction ด้วย Airbag มีให้นะครับเบาะแน่นๆสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้เหลือใส่กันชนหลังก็เสร็จแล้วด้านบนมีที่ใส่แว่นตานะครับมีใส่มีที่ใส่แว่นตาเปิดฟงเปิดไฟได้ปกตินะครับมาเดี๋ยวเราไปดูนะครับทางด้านหลังกันบ้าง ด้านหน้าเนี่ยสวยสมบูรณ์แล้วด้านหลังนะครับไปกันทั้งครอบครัวนะครับมีที่ดึงขึ้นด้วยนะผู้หญิงผู้ใหญ่เด็กเล็กนะดึงขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับพยุงตัวขึ้นนะมีที่วางแขนให้แล้วนะครับตรงเนี้ยเราเราสามารถพับขึ้นมาได้นะไว้วางของเยอะๆได้อีกนะครับก็รองรับคาร์ซีทเด็กนะครับ ISOFIX นะครับแล้วก็มี belt ให้อีกสามจุดที่วางแก้วน้ำนั่งสบายนะครับต้องบอกเลยไปกันทั้งครอบครัวนะครับนั่งสี่คนนั่งห้าคนชิวๆนะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะใครกำลังมองหานะครับรถกระบะไว้ใช้งานสักคันนะได้เกียร์ออโต้ขับสบายๆแบบนี้นะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถดีกว่าว่าคันเนี้ยสวยเดิมไหมนะครับชนหนักมาหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คให้นี่หัวน็อตด้านข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกับด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆนะเรียบสนิทนะครับของเดิมของแท้โรงงานนะข้อต่อตาปั๊มต่างๆนะครับของ Toyota แท้แน่นอนนะดึงข้างๆให้ดูนะครับให้รู้ว่ารถอ่ะมันไม่เคยเจอชนหนักพลิกคว่ำดอกเบี้ยนะรถกระบะเริ่มต้นแค่ สามจุดเจ็ดเก้า นะครับสี่ปีนะผ่อนยาวๆเจ็ดปีก็ ห้าจุดเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย นะครับลดราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ได้กระบะเกียร์ออโต้นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์มานะครับเป็นรถหน่วยงานปลอดศูนย์นะครับซื้อทั้งทีนะครับซื้อรถหน่วยงานไปก็ดีนะครับมันปลอดศูนย์นะที่มาที่ไปมันชัดเจนนะครับต้องบอกงี้ซื้อรถมือสองซื้อที่ไหนก็ได้แต่อยากซื้อแบบสบายใจนะครับซื้อกับเพชรยนต์นะครับคัดรถเกรด A มาให้แล้วพี่ๆไม่ต้องเสียเวลาไปดูเองเลยนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะทีมจัดซื้อเราคัดมาให้แล้วแล้วผมนะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและที่สำคัญผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมาซื้อรถทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะครับมาเดี๋ยวดูด้านในกัน ฝั่งนี้ นี่สปอตเมนอาร์คนะตัว U ต่างๆไล่เรียงกันไป แบบนี้สวยเดิมนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะครับพยายามรีวิวให้ละเอียดนะครับจุดสำคัญสำคัญที่มันต้องดูเนี่ยผมจะพาพี่ๆดูนะครับนี่ mark สีต่างๆข้อต่อต่างๆนะครับสวยเดิมแบบนี้นะครับเพราะว่าอยากให้มารับชมนะครับก็คือไม่ต้องมาดูเองนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะอยู่ไกลใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้นะแบบละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะหัวน็อตซอกต่างๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเลย มานี่ด้านข้างนะครับ ดึงให้ดูละเอียดนะครับ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะจุดไหนสำคัญสำคัญนะผมพาดูละเอียดเลยนะดูด้านบนด้วย นี่สะอาดสะอ้านนะครับ ด้านบนสะอาดสะอ้านนะตัว liner ต่างๆมาเดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ตัวห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเนี่ยข้างหลังเดิมแล้วนะครับโครงสร้างข้างด้านหลังตรง liner เดิมนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็เดิมด้านด้านข้างเดิมขออภัยครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับว่าด้านหน้าจะเดิมไหมเดี๋ยวเปิดด้านหน้าให้ดูครับ มาครับมาดูห้องเครื่องมาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของทางด้านหน้า ขออนุญาตเช็คด้านข้างก่อนเลย ตรงนี้นะสีเดิมนะครับ เช็ควิธีเช็คนะครับ ด้านหน้าว่าชนไม่ชนนะครับคันหม้อน้ำก่อนเลยนะหนึ่ง สอง นะครับสาม นะครับสีเดียวกันเฉดเดียวกันแบบนี้คือเดิมนะครับ ถ้ามีอันนี้นะโอ้เงาแวบนะสองอันนี้ครับด้านด้านเดิมๆนะครับ หรืออันนี้นะครับดูไม่มีร่องรอยแบบเขาเรียกว่ากระแทกกับฝาข้างบนนะครับเนี่ยเวลาสตาร์ทนะครับขับนานๆมันจะมีรอยแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ตาปั๊มต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้นะแต่อันเนี้ยครับใหม่กิ๊บเลยแต่สองอันนี้นะครับมีรอยเก่าเหมือนผ่านการใช้งานมา อันนี้คือไม่ฝั่งเนี้ยน่าจะโดนมา แต่แบบเนี้ยเดิมแท้แน่นอนนะครับ อ่ะยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะแผ่น plate นะครับอยู่ตรงนี้นี่แผ่นแผ่น plate เดิมแท้โรงงานนะโตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์นะครับหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับ mark สีต่างๆนะภายในนะครับสีด้านๆเดิมๆแบบนี้นะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นี่ครับ mark สีต่างๆ อยู่ครบๆปั๊ม L นะครับปั๊มเครื่องหมายลูกศรนะปั๊ม R อยู่ครบๆเลย มาดูด้านข้างฝั่งนี้นี่ครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับ ด้านบนนะครับนี่รูระบายอากาศนะครับเวลาขึ้นรูปเหล็กนะครับอยู่ครบๆไม่มีโป๊สี ไม่มีเคาะไม่มีทำใหม่เลยนะครับสปอตเมนอาร์คเดิมๆนะสติ๊กเกอร์ข้อระวังคำเตือนเครื่องปรับอากาศอยู่ครบครบแบบนี้สวยเดิมนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่อืดนะ แรงม้าเยอะนะครับ ใครกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานในบ้านในครอบครัวสักคันนะได้เกียร์ออโต้ติดแครี่บอยให้แล้วนะครับ แต่ราคาเท่ากับไม่ติดเลยนะ ฟรีให้แครี่บอยแบบนี้นะครับ คันนี้นะ Revo นะครับ สองจุดสี่ รุ่น E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันหกร้อย นะครับ ใครเรามองหากระบะเกียร์ออโต้ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ สนใจนะกดไลค์กด Subscribe นะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้าเก้าห้าหนึ่งสามสามเจ็ดสี่ คุ้มค่านะครับ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันหกร้อย นะครับ ได้ยางใหม่ปี ยี่สิบสาม ของโยโกฮาม่าเกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงนะครับ ขับลุยๆนะครับ ใครคิดไม่ออกนะว่าซื้อรถกระบะหรือซื้อรถเก๋งดี อันนี้ไปเลยนะครับ กระบะเกียร์ออโต้แบบสี่ประตูไปกันทั้งครอบครัวนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ใส่ของได้ขนของได้นะสนใจก็แอดไลน์โทรหากันได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ